มาแล้วนะมาแล้วนะ
เบาขวาด้านขวามาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็ม
ขวามาแล้วขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถดิ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นรถดิขึ้นรถ
รถรถรถ
ไปเขาเข้ามา
ลงนะลงนะไปเอาเลยเอาเลย
ลงเลยเนาะ
ลงเลยเร็วมามา
ไปเลยไปเลยไปเลยแยกกันแยกกันแยกกันลงกับเพื่อน
ลงเล่นเลยลงเล่นเลยลงมาลงมาลงเลยมามา
เลยลงเล่นเลยเพื่อนลงแล้ว
ลงแล้ว
เข้าไปแล้วนะ
กลางลงเร็ว
เอาชุบด้วยชุบเพื่อนด้วย
หลังแม่งไป สวยลั่นตาย
ไอ้เหี้ยเจ็ดทำเหี้ยอะไรไอ้ตั้น
ตายอีกพี่ก่อนตาย
ไงพี่
ตายตาย
พี่ดู
ตายตายแล้วพี่
ชุบชุบไปชุบชุบไปชุบด้วยดูไปแจ๊บ
ตายไอ้เหี้ยไม่ไหวไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์
ยันหน่อยพี่เจ๊
กระจอกเหี้ยอะไรเหี้ยแซดไอ้เด็กเหี้ยมีดปิดตัวชุบหน่อยมีดเด็กเหี้ยไม่ได้ปิดตัวชุบหน่อยมีด JK ได้ปิดตัวชุบหน่อย JK ได้ปิดตัวชุบหน่อย
พี่ชุบพี่ไทยยัง ไปชุบพี่ไทย
ปิดตัวชุบหน่อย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 
คิวกูขอตะคิว
สวย
คิวได้โปรดขอตะคิว
เยอะมีเยอะ
ขอตะคิว
เรา
ชุบชิวจัด
ชุบพี่ไทยแล้วชุบพี่ไทยแล้ว
เกิด
ขอตะคิว
แตกไม่ไหวแตกไม่ไหว
ขอตะคิวจุกกูกูตูดคิวอีกแล้ว
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนจ่อยางไว้
กูจ่อยาง
มิดลุมมิดลุมสวย
วายสวยเจ๊
ไอ้เหี้ย
สวย
ทำควยเลยมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจเอง
เอ็มเอ็ม
เปิดเอง
สวยสวยสวย
มันกลัวเปิดเองมันกลัวเด้งเด้ง
มึงห่อมาดิมึงห่อมาดิ
ดึงดึงเพื่อนแล้วห่อ
ฮอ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 
เหลือตัวเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองมึงห่อไปเลย
ห่อไปห่อ
ไปเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปาดเลย
นี่ไง
ตีเป้คนนึงอย่าแยกกัน
เอาเขี้ย
เฮ้ยเกิดเกิดเกิด
เอาห่อเร็วห่อเร็วห่อ
มึงไปห่อดิมึงไปห่อดิมึงหลบเลยปล่อยกูกูพี่เซิร์ฟ
พี่คนเดียวคนเดียวขอคนเดียวขอคนเดียว
ปล่อยกูกูพี่เซิร์ฟดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะหลบนะหลบ
ห่อห่อเลยพี่ห่อเลยห่อ
ฮอฮอฮอ
จริงจริง
ตำรวจจะมาแล้วนะรีบห่อรีบห่อ
คนหนึ่งคนคนหนึ่ง แบ็คแบ็คแบ็ค
ห่อส่งออกไปมันก็ชุบไม่ได้แล้ว
จบเลยจบเลย
ลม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 ตาม
กูตูดคิวไอ้สัส
กูก็ศูนย์คิวไม่ต่างจากมึงหรอกไอ้เหี้ย
กูต้องการคิวกูต้องการคิวกูจะไปแลกแต้ม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
นะ
มีห่อไหม
แล้วใครมีเว้ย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 ตามร้อยตามร้อยตามร้อยรอบ
น้อง
สองเลยไปแล้ว
ไอ้ตอรอจะมาตอรอมาแล้วเว้ยเสียงมาแล้วนะ
สองไหมเรา ชุดเราคือจัดไอ้สัตว์ ตบคือจัดขาไก่อีกแล้ว
ขาไก่แล้วเหรอ
มองไม่เห็นเลย
มันมันหลุดมันเหลือคันนึงนะ
มันไม่ใช่ตำรวจตัดหมอไอ้เหี้ย
ตำรวจตรงพวงหนึ่งนะ ตำรวจตรงพวงหนึ่งนะ
เสียงผู้หาย
เป็ดเอาหน่อยเอาเลย
ไปทางไหนอ่ะพี่เป็ด
รถไฟแตกสอง
ไปทางไหนอ่ะพี่เป็ด
ขึ้นโคเคนขึ้นโคเคน
สองทุ่มสิบห้าเออสองทุ่มสิบห้าเออ
ไปเลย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 
สองทุ่มสิบห้าใช่ไหม
ไปเลยไอ้ตรงเนี้ย
มาช่วยได้ป่ะแถวบ้านที่เป็นลิงก์เขาโดนอะไรคันนึงเทสลามันหนีไม่มันหนีไม่ทัน
ตรงไม้ละพี่
อุ้มไม่ไหวเอาศพให้พี่เซิร์ฟใครอุ้มไม่ไหวเอาศพให้พี่เซิร์ฟมา
ผมมีสองศพไหนมีสองศพที่บ้านเลยไปเซิร์ฟ
ตอนเรากำลัง
เออไปรอบ้านไปรอบ้านไปรอบ้าน
ไปรอบ้านมาดีเซิร์ฟมาดี
เดี๋ยวผมไปรอบ้านพี่ผมไปรอบ้าน
ตอนเรากำลังขึ้นเขาโอเคนะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันกำลังขึ้นเขาแปดสองแปดเจ็ดเก้าห้าหก
สอง หลวงเลยเนี่ย
เป็นแบบไม่ได้
ระดับตำบลมอยกเป็นงานระดับตำบลงาน
ตอนเราอยู่ตรงที่ไฟเราอะตอนเราอยู่ตรงที่ไฟเรา
ตีอุ้มไม่ไหวอุ้มแทนหน่อย
โอเคนะเบนนะมีมีมีคนได้อุ้มมาเยอะปะ
ผมผมผม
ผมผมไม่ได้อุ้มผมไม่ได้อุ้มขอไม่ทันพี่ตำรวจมา
ปั๊มโพน้ำมันหน้าบ้าน
ไม่พี่ตอนนี้อะไรเขาน้อยกว่าเรานะ
น้อยจัดเอ้ยน้อยจัดเขาดีน้อยจัด
น้อยเขาน้อยจัดพี่เราถึงอุ้มกันแบบแบบ
เฮ้ยใครที่ไม่ได้อุ้มมามารวมบ้านดิมารวมบ้านดิมารวมบ้านดิเราช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนเราอุ้มเยอะ
ตาม
ใครที่ไม่ได้อุ้มเจอบ้านเลยเจอบ้านเลย
รวมบ้านเลย
เจอบ้านเจอบ้าน
เราเรามีแค่เราคู่เดียวนะมีเราคู่เดียวนะพี่ตำรวจมันเล็งเราอยู่นะมีเราคู่เดียวนะมันได้
มันกำลังลงไปทางรถไฟอีกรอบหนึ่งนะ
คู่หนึ่งเขาไม่เล่นนะ
ไปนะพี่โอเคนะ
ห่อไปแล้วเนี่ยคู่เดียวเออกลับมาบ้านเลยพี่เขาไม่ได้อุ้มกลับมาบ้านเลยมีเราคู่เดียวเองคนเนี้ย
อยู่ตรงโพไม้อ่ะ
มีผู้หญิงฝั่งเขาคนนึงนะพี่ที่ตายอยู่ตรงเสาอ่ะห่อไม่ทันเกินห้านาที
มีรถประมูลด้วยคนขับแล้วเตรียมเตรียมนั่งตีอ่ะ
สีเทาอ่ะ
ตอนเราอยู่รางรถไฟนะ
ตำรวจหน้าบ้านสองคัน
เฮ้ยใครตกหลุดวะเนี่ย
รถไฟไปเรื่อย
โอเคมั้ย
ใครใครตกหลุดปะ
เยอะมากนะตอนนี้
โอเคเยอะได้ระวัง
ตรวจเยอะนะพี่
ตำรวจมันผ่านโมบ้านเราไปนะ
ไม่เจอนั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
มันไม่ใครไม่ได้อุ้มกลับมาบ้านเลย
นะครับเพื่อน
แต่หัววันเลย
พี่ตีพี่ตีอยู่ไหนพี่
ใครที่ไม่ได้อุ้มมาพูดพูดในวอลเลยดิใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจกำลังไปเมืองบนบึ้มเลยเฮียมึงอย่ามาทางนี้นะ
ทางไหนมาทางไหน
ทางทางตกกุ้งนะ
ไปทางจับไปตึกปูนไอ้โฮมโป
เออโฮมโปรทางโฮมโปรอย่ามึงอย่าผ่านนะ
บ้านเราอ่ะ
ตำรวจเต็ม
ไม่ชัวร์อยากกลับบ้านนะเพราะมีเคสที่ไอ้มี
บาโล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 กลับบ้านได้
ใช่ อยู่เราเรามีคู่เดียว
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อย่ากลับบ้านไม่ชัวร์อย่ากลับบ้าน
เฮ้ยฟังฟังฟังไอเธอร์ดิใครใครที่ไม่ได้ฟังไอเธอร์หน่อย
ไม่เล่นฟังเล่นเหมือนเดิมเลยถ้ามึงเคสเหลือเวลาน้อยมึงมาเล่นบ้านแต่ถ้ามึงเคสเวลาเยอะมาเล่นไกลบ้านแค่นั้นเอง
บ้านเต่าดีกลับบ้านเต่าดี
แต่แต่คนที่ไม่ได้อุ้มมามา
ไม่ใช่อันนี้ใช่ผมน่าจะเกมนะผมน่าจะเกมนะ
ดูมีเท่าไหร่
โอเค
ไอ้ไปล่า
เกมส่งไม้ที่บ้าน
ไหวไว้
พี่เซิร์ฟที่บ้านได้นะเอาศพไป
แบบมึงเล่นเข่ามึงไหวน้อง
เดิมเลย
แต่มึงเกมไว้มึงยื้อเยอะเยอะเยอะให้อยู่พี่แต่รถจะพังแล้วนะพี่เยอะเยอะให้อยู่
บ้านเราวะพอเรา
เยอะโอเคนะอยู่
เอ่อใครวะพี่
ตอนเราทำมันติดได้
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟจะเอาศพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บนบ้านเรา
เดี๋ยวเราให้
กลับบ้านกลับบ้าน
มีปืนบอกห้า
เราเล่นเถิดเถิดก็ได้
หน้าบ้านมีตำรวจคันนึงนะ
ตำรวจไล่เล่นเถิดเลยกูยิงยางมันให้
ได้
ไม่มีฮอด้วย
มีปืนบอกห้าพี่พี่เห็นตำรวจอ่ะยิงได้พี่ยิงรอด
ได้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 
วันนี้เราน่าจะยากอยู่เพราะว่ามันแค่พวกเราที่เล่นไง
มาเล่นในนี่ดีกว่ามาเล่นแถวตรงนี้แถวบ้านดีกว่าตำรวจมันอยู่เมืองบนเยอะชิบหายเลย
ตอรออยู่
อยู่เขาโคเคนอ่ะระวังนะเว้ยมันอยู่เยอะนะ
รออยู่ในอุโมงค์
เยอะผมเยอะให้อยู่ผมเกมผมเยอะให้อยู่
ขอโคตรเยอะ
ไปในเมืองหรือก็มาเล่นตรงกลางๆอ่ะ
บ้านเรามีบ้านตำรวจ
ในเมือง
ของต้องก่อนนะเอาเอาศพ
อยู่ตรงอุโมงค์นะไปอุโมงค์อ่ะ
ไปไปอุโมงค์ตรงบ้านเราเลยอุโมงค์
ตรงสะพานอ่ะตรงสะพานอ่ะอุโมงค์อ่ะ
มาฝั่งบ้านนี่ว่ะพี่มาฝั่งบ้านอินเบดอ่ะ
เกมนะเขาโคเคนประมาณหกพัน
กูตรงไหนวะเพื่อน
เขาโคเคนอ่ะหกพัน
รถไฟเยอะมากนะพี่อย่าไปนะตลอด
เขาแถบมึงบ้าเพื่อน
อยู่เขาโคเคนมึงมีศพอะไร
ไม่มีกูกำลังไปช่วย
กูอยู่ต้นเขาเลยนะทางเก็บกัญชาเก่า
ผมอยู่ฝั่ง
โดนอยู่สามคันฮอลำนะดีจี
ไหวไหวไหว
ไม่น่ารอด
รอดรอดกูมาบ้านได้
ไหวเฮียเขาบอกไม่ได้
รอดแล้วนะผมรอดแล้วนะเขา
ไม่ไม่ไม่อย่าลดคุณค่าตัวเอง
จริง
ลดคุณค่าตัวเองอย่าลดอย่าดอกความสามารถตัวเอง
เพื่อนกูอยู่ฝั่งลงไม้อ่ะ
สวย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 
มึงมาไหวปะล่ะ
ไม่รอดไม่ยอม
เติมพี่เติม
แก้หรอ
เออเราไป
เราเอาศพไปให้เลย
แล้วแล้วนะ
ไม้อ่ะ
ที่บ้านนะที่บ้านนะ
ยิงเลย
มัน
ผมได้มาคันนึง
เข้าเข้าประตูสองเลยนะพี่
น่าจะรอคอยอยู่ตอนนี้
ไปยังอ่ะเรา
ไม่ท้อนะคนรอไม่ทิ้ง
อยู่เก็บกัญชา
ได้แล้วล็อกได้แล้ว
เฮียเขาเขาฝั่งเลยดิเพื่อนกูอยู่ลงไม้เนี่ย
ถึงบอกนะ ถึงยังถึงยัง
ในที่ผมต้องหนี
มันมันเออกี่โมงนะพี่
เซิร์ฟไปลงรถ
สิบห้า
ก็วะ
ในบ้านสองทุ่มสิบห้า
มาสองทุ่มสิบ
พี่หยอยเกมเหรอ
ไปสองทุ่มสิบห้า
พี่หยอยได้เกมแล้ว
ตำรวจบ้านเราเลย
เงียบนะพี่หยอยเกม
เยอะละเยอะละ
แบ็คเอ็ม
ใครเล่นอยู่เมืองบนอ่ะเปลี่ยนที่ได้แล้วตำรวจมันอยู่เมือง
หน้าบ้านเยอะนะตำรวจหน้าบ้านเยอะนะ
เรื่องมายัง
เยอะจัดเลยตำรวจอ่ะ
มีคนเล่นในเมืองไหมอ่ะ
ศพศพในบ้านออกยังอ่ะ
ออกไปเลยนะ
ออกไปแล้ว
บ้านออกยัง
บ้านออกไปแล้วตำรวจมันจะเข้าแล้ว
เคเค
เอออะไรพี่อุ้มในเมืองกี่เคสนะครับ
เยอะจัดเลย
กูมีในกูในเมืองร่อนในเมืองสอง
สาม
ก็อยู่ในเมือง
หน้าบ้านเราตลอเยอะนะ
สี่
ไปคันหนึ่งนะ
เนี่ยแม้ถ้าศพใครกลับมาบ้านแล้วมันยังไม่ใกล้เออนะซ่อมเสร็จก็ออกนะ
อันนี้ซ่อม
งั้นตำรวจมันจะมาเยอะ
ออกมาหน้าบ้านตำรวจเต็มเลยว่ะ
มีฮอด้วย
บ้านอยู่นี่นะ หน้าบ้านนี่
ยื้อยื้อไว้พี่หาพี่ดึงให้เพื่อนกันนะพี่
แปดที่ออกไปอ่ะอย่าเข้าบ้านนะบ้านมีสิทธิ์พังนะพี่ reset ไม่ได้นะพี่เตะที่แปดอ่ะหน้าบ้าน
ลำหนึ่ง
พี่หานะ
ที่ที่แปดสีขาวพี่หานพี่พี่ขับไปเลยนะพี่
ไปเลยพี่ไปแล้ว
เกมไม่เป็นไรพี่เกมไม่เป็นไร
บ้านเข้าไป
เข้าได้พี่